สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาสาธิตกิจกรรมปูนปั้นอัดพิมพ์ลายหนุมานนะคะมาเรามาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเราใช้น้ำมันนะคะทาลงไปที่ บล็อกแม่พิมพ์เพื่อที่จะไม่ให้ตัวปูนนะคะ ติดกับแม่พิมพ์ตอนที่เราแกะออกมา หลังจากที่เราทาน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ ปูนปั้นนะคะ ในการกดพิมพ์ลงไปให้เต็มบล็อกเลย ค่อยๆกดลงไปให้เต็มนะคะ
เอออยากจะทราบว่าไอ้ปูนปั้นที่เราใช้เนี่ยครับ คือปูนปั้นอะไรนะครับ
เป็นปูนตำโบราณนะคะ มีส่วนผสม ห้า อย่างด้วยกันก็คือปูนขาวทรายละเอียด กาวหนังสัตว์ กระดาษฟาง แล้วก็น้ำตาลโตนดค่ะ เป็น สูตรของทางเมืองเพชรบุรีเลย เพราะว่าเราใส่ส่วนผสมพิเศษก็คือน้ำตาลโตนดลงไปค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราอัดปูนเต็มบล็อกแล้วนะคะ เราก็จะใช้เกรียงแล้วก็น้ำในการ ปาดส่วนนี้ให้เรียบนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติส่วนไหนที่แบบมันเกินออกมา เราก็จะเอาเก็บไว้ที่เดิม เพราะว่ามันสามารถใช้ต่อได้ ขั้นตอนนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะไปตกแต่งกันเลยนะคะ นี่
โอเคครับผม
ส่งมอบ
สำหรับขั้นตอนการตกแต่งนะครับผมเราจะใช้นี่ครับ ไม้จิ้มไม้แบบไม้เสียบลูกชิ้นแล้วก็มีปลายเป็นดินน้ำมันนะครับผมเพื่อที่เราจะได้จิ้มเพชรพวกนี้ง่ายนะครับเพื่อให้ง่ายขึ้นถ้าใช้มือจับเนี่ยจะ อยากจับไม่ถนัดครับผมแล้วก็ใช้กาว เนี่ยแหละครับจิ้มกาว แล้วก็เอาไปแปะแปะจุดที่เราต้องการจะ แปะอัญมณีนะครับผมนี่แล้วก็แปะลงไปเลย อัญมณีที่ใช้นะครับจะมีหลายสีเลยนะครับมีเป็นรูปเพชรดีมณีแดงเขียวใสแสงมรกตครับเหลืองใสสดบุษราคำแดงแก่ก่ำโกเมนเอกครับผม แล้วก็สีหมอกเมฆนิลการอ่าเราต้องการจะติดเพชรนะครับผมเลือกมาก่อนสมมติเราอยากติดเพชรตรงนี้เราก็เอาไม้จิ้มกาวแล้วก็ป้ายตรงนี้นะฮะ ผมอยาก ติดตรงมงกุฎ แล้วจากนั้นก็ใช้ไม้ที่มี ดินน้ำมันเนี่ยแหละครับจิ้มไปที่เพชรแล้วก็เอามาแปะ ตรงนี้เลยฮะจัดให้สวยงาม อ่ะเรียบร้อยครับ นี่นะครับเสร็จแล้ว ผลงานของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจจะลองทำกิจกรรมนี้นะครับผมก็มาพบกับพวกเราได้นะครับที่ลานวัดพลับพลาชัยนะครับผมวันเสาร์ที่ยี่สิบสามและวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่นี้เวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับถึงสองทุ่มและบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่ากิจกรรมนี้ฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับผมอ่ะไว้เจอกันนะ
กี่โมงถึงกี่โมง
เจอกัน
ครับผม สวัสดีครับ